ถ้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการแข่งขันเข้าร่วมโครงการ Sky Safe 2025 ที่เมืองชิซูโอกะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคณะครูและนักเรียน โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น เป็นตัวแทนประเทศไทย สามารถคว้ามาได้ จากการที่มีผู้เข้าประกวดทั้งสิ้น 42 ทีมจากทั่วโลก ทั้งโซนเอเชียและยุโรป สร้างความภาคภูมิใจแก่ทีมจากประเทศไทย ที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้เป็นอย่างมาก เด็กชายจิรัชยาขวาแสน บอกว่าดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีกับเยาวชนนานาชาติ
โอ้ก็ประสบการณ์อย่างแรกที่พวกเราได้เลยนะครับก็คือ การที่เราได้ไปประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกครับก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เพื่อนได้ความรู้ ได้ทำความเข้าใจครับผมก็ การที่เรานำโครงงานนี้ไป present นะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีอยู่ครับเพราะว่าก็ทำให้พวกเราได้รับรางวัลการ present ดีเยี่ยมครับโปสเตอร์ดีเยี่ยม ชนะเลิศใช่ครับอันดับหนึ่งครับผม
โครงการน้ำหมักฝักคูณ เป็นการศึกษาคุณสมบัติของฝักคูณ ซึ่งมีสารแอนทราควิโนน ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร นายธีรพัฒน์แก้วธานี นักเรียนชั้นม.5/1 บอกว่า น้ำหมักฝักคูณมีอยู่ 2 สูตร สูตรที่ 1 การหมักฝักคูณด้วยเอทิลแอลกอฮอล์เข้มข้น 95% สูตรที่ 2 หมักฝักคูณบดด้วยกากน้ำตาลผสม EM ใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ ก็จะได้หัวเชื้อน้ำหมัก เพื่อนำไปฉีดพ่นในนาข้าว เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของหอยเชอรี่
พวกผมเลือกทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีรุ่นพี่ผมนะครับที่เคยทำโปรเจกต์นี้ไปแล้วแล้วได้เป็นรางวัลของ ระดับชาติ ซึ่ง เป็นรางวัลเกษตรกรรมนวัตกรรมเกษตรนะครับ ผมก็เลยนำมาต่อยอดครับ โดยการนำเอาโครงงานนี้ครับไป present ในงานของ SkySafe ที่ประเทศญี่ปุ่นชิซูโอกะครับครับโปรเจกต์นี้ครับเป็นโปรเจกต์ที่ เล็งในการจำกัดหอยเชอรี่ครับ เพราะว่า ในฝักคูณครับซึ่งเป็น พืชหรือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่นครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นฝักคูณเพราะฝักคูณมีแอนทราควิโนนเป็นตัวช่วยจำกัดไมโทคอนเดรียในตัวหอยเชอรี่ครับ
ผลการศึกษาโครงงานน้ำหมักฝักคูณ สามารถช่วยให้ชาวนาลดต้นทุนการผลิต การกำจัดศัตรูพืช อีกทั้งลดความเสี่ยงจากการใช้สารเคมี ที่สำคัญ ฝักคูณสามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น
จากผลงานนี้นะคะคือนำไปต่อยอดกับ เกษตรกรโดยคือวัสดุที่เราหามาเนี่ยค่ะหาได้จากทั่วๆไปเลยค่ะซึ่งส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยสามารถหาได้ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะและหนูรู้สึกว่าโครงงานนี้ค่ะมีผลต่อไม่ใช่แค่เกษตรกรแต่ว่ามีต่อคนที่เขาได้ทำทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อันนี้มีผลมากค่ะช่วยในการให้ผลผลิตเนี่ยได้มีประสิทธิภาพจากปลอดจากศัตรูพืชด้วยค่ะ
สกายเซฟเป็นเวทีเสวนานานาชาติประจำปี ที่จัดขึ้นโดยโรงเรียนมัธยมปลายชิซูโอกะคิตะ เป็นโอกาสที่ดีที่คณะครูและนักเรียนได้พบปะผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการบริหารงานของโรงเรียนมหาไถ่ศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้ก้าวสู่เวทีระดับประเทศและระดับนานาชาติ
เบื้องต้นเลยเนาะทางโรงเรียนเราได้ เข้าใจแล้วก็รู้ว่าเด็กๆทุกคนมีศักยภาพที่แตกต่างกันออกไปครับโรงเรียนได้สนับสนุนให้เด็กๆนักเรียนของเราเนี่ยได้พัฒนาในทุกๆด้านเนาะทีนี้พอมีโครงการที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มันเนี่ยเราก็ได้รับการประสานงานจากอาจารย์ เอซาวะเนาะซึ่งเป็นอาจารย์ภาษาญี่ปุ่นประจำโรงเรียนของเราครับได้ประสานไปทางประเทศญี่ปุ่นเพื่อให้เด็กๆกลุ่มนี้ได้เข้าร่วมโครงการเป็นเวทีเสวนานานาชาติครับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ เด็กๆก็ได้ทำโปรเจกต์ทำโครงการนะครับเพื่อเอาไปเสนอ ที่ประเทศญี่ปุ่นร่วมกับอีกหลายๆประเทศเลยที่นั่นครับในระดับของนักเรียนมัธยมนะครับซึ่ง โครงการนี้ ได้ตอบสนองการพัฒนาทักษะเนาะแล้วก็เป็นการท้าทายเด็กๆเป็นอย่างมากครับเพราะเขารู้ว่าเขาจะได้มีโอกาสไป ต่างประเทศเพื่อไปนำเสนอผลงานครับที่ เด็กๆทั้ง3คนของเราเนี่ยได้ร่วมกัน คิดร่วมกันพัฒนานะครับก็เขาก็ตื่นเต้นแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นทั้งเรื่องของการสื่อสารว่าเด็กต้องใช้ภาษาอังกฤษครับในการสื่อสารในการอธิบายโครงงานต่างๆด้วยรวมถึงการศึกษาเพิ่มเติมครับว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย มันเกิดผลมันมีประโยชน์อะไรต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับโรงเรียนได้เปิดโอกาสให้ไม่เพียงแค่วิทยาศาสตร์นะครับแต่ทุกๆหน่วยงานทุกๆสาขาอาชีพเนาะที่เด็กๆเขามีความสนใจโรงเรียนก็เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ทำอย่างเต็มที่โดยมีคุณครูที่รู้จริงครับคุณครูที่เป็นที่ปรึกษาที่ให้ข้อคิดความเห็นแล้วก็แนะนำพวกเขาได้ครับ
ทีมข่าว NBT ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น รายงาน